ตู้เซฟรุ่น SA 1718 ที่กันไฟถึง 2 ชั่วโมง ความพิเศษของตู้เซฟรุ่นนี้คือมีความหนาเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่า บานตู้เซฟหนาถึง 70 มิล บอดี้ตู้เซฟหรือตัวตู้เซฟหนาถึง 50 มิล และบานพับยังหนาพิเศษถึง 30 มิลเลยค่ะ ตู้เซฟรุ่นนี้น้ำหนัก 62 กิโลกรัม ความจุ 31 ลิตร ขนาดภายนอกกว้าง 47.6 ลึก 43 และสูงถึง 49.1 เซนติเมตร ขนาดภายในกว้าง 35 ลึก 29.7 และสูงถึง 30 เซนติเมตร ตู้เซฟระบบล็อกรหัสมือหมุน และมีกุญแจอีกหนึ่งชั้นค่ะ ชั้นสำหรับใส่เอกสารที่สามารถดึงเข้าดึงออกได้ และยังมีช่องสำหรับใส่พาสปอร์ตได้อีกด้วย อุปกรณ์สำหรับการยึดพื้น เพื่อช่วยป้องกันด้านการโจรกรรมได้เป็นอย่างดี คู่มือการใช้งาน ภายในตู้มีชั้นวาง2ชั้นที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจตู้เซฟรุ่นนี้ สามารถทักมาสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ EP หน้าเราจะพาไปดูตู้เซฟรุ่นไหนเราติดตามกันได้เลยนะ